มาลุยกันต่อกับต้นที่ 75 หวังว่ามดแดงคงจะน้อยกว่าต้นข้างๆไปตัดเลย มันก็มีมดแดงนะ พอละ เดี๋ยวมันลงท็อปฝั่งนู้นแบตลูกที่ 8 หมดไปแล้ว ใส่ก้อนที่ 9 เข้าไปแทน ไปลุยเลย 76 ไม่เจอมดแดงก็เจอมาแหวงระวังด้วย มดแดงขึ้นแขนแล้ว ตอนนี้ขึ้นมาถึงคอแล้ว เฮ้ยเอาจริงเนี่ยมดแดงโรยตัวลงมาเหรอ มา อย่าเข้าหูแล้วกันอ้อย ตบหัวตัวเองหนึ่งที เพราะมดแดง
มีทุกรังอ่ะ
มดแดงเข้าตาปะเนี่ย ดูนี่มดแดงที่หน้ามีตาติดตาไปปะ
ไม่มี
ขอวิ่งเข้าไปที่รถก่อน เพิ่งไปล้างหน้าล้างตาล้างตัวมาเนี่ยเจอมดแดงกัดเต็มไปหมดเลยข้างในคอแดงไปหมดแล้วเนี่ย ล้างกลิ่นมันออกก่อนกลิ่นมด ก็มาลุยกันต่อเลยกับต้นที่ 77มาลุยกันต่อกับต้นที่ 78 ด้วยเลื่อยตัวเดียว มาตัดเลย ไปก็ตัดมาจนถึงต้นที่ 78 แล้ว ใครที่ยังไม่ได้ดูนี่ย้อนดูได้เลยจากต้นที่ 1 มาผมลง playlist ไว้ให้แล้ว